กลับมาแล้วครับท่านผู้ชม
ผม แล้วผมเดินเสมอไม่ควรจะเล่น
ใช่อันนี้
แต่ถ้าจะเล่น
เติมเงินเข้าไปอย่าลืมใส่โค้ด PDN ที่สำคัญเลย
ครับ
ผมกับคุณแป๊ะมาแก้งานครับ
ครับ
ผมมาแก้งานเนี่ยเพราะว่าครั้งที่แล้วเราไปเปิดเพลงที่มันเศร้าเกินไป
ใช่
คลิปที่แล้วเนี่ยมันเศร้าเกินไปมันทำให้พวกเรานอนไม่หลับเราต้องรีบมาแก้งาน
โอ้จริง
เราต้องแก้เคล็ดเพลงให้มันไม่เศร้าครับ
ถูก
อยู่ก่อนอื่นเลยขอคนละไลค์ก่อนเลยกดไลค์กด
กดไลค์
Subscribe ช่องนี้แล้วก็ไปกด Subscribe ช่อง PDN Rush
พีรัช
ช่องแป๊ะดูดแหนม
ไปดันน้ำครับ
อีกอย่างหนึ่งรหัสดองเกมทุกสิ่งทุกอย่าง Zombie Rush
งูของจริงอันนี้
รหัสดองขึ้นมาแล้ว
อ่า
คุณ stop เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วคุณก็ดูเลย Zombie Rush ไป search ใน
ไป search ไป search ก่อนครับ
Google
เออ
คุณจะเจอ Zombie Rush
จริงแล้วอยากจะฝากอย่างคือไปติดตาม TikTok พี่หยีด้วย
ดีมากครับ
พอเขาไลฟ์ช่วงเย็นๆหัวค่ำหัวค่ำแล้วแต่ติดตามไว้เออ
อ่าสองทุ่มสามทุ่มแล้วแต่วันแล้วแต่ว่าปากบวมไหมเลียมาหรือเปล่า
ไป พูดคุยกันได้ไปถามเรียนอะไรอ่ะไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
แบบช่วยช่วยพี่หยีส่งของขวัญได้อะไรอย่างงี้เอ
ใช่ใช่ใช่
อมาผมขออนุญาตสร้างนะพี่รอบนี้
อ้าวสร้างไป
แล้วให้พี่เป็นคนเลือกว่าจะดวงดีดวงสวยโอเคครับพี่ให้พี่เป็นคนตัดสินใจนะ
ว่าไป ว่าไป
อ้าวเชื่อมาละก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหมไม่ว่าใครเท่าไหร่จากแค่นารังงากันนะอยู่แค่เพียงคำลานาก็มูยมาไม่ยังไงนะคำมาพบกันเหี้ยเส้นค้างไอ้สัตว์
เป็นไรอ่ะ
ฮะ
เป็นไรอาจารย์
เส้นกูค้าง
ขอบคุณนี่คุณรีบแก้งานจนเอาเป็นแบบโจ๊กเกอร์หมดเลยเหรอ
เนื้อ
เนื้อนะ
เนื้อ
เนื้อนาบเลยเหรอ
นาบเลยอะ
แล้วคุณจะเอา Underdog หรือคลาสสิกครับ
เอาอยู่ที่พี่ผมอยากให้พี่เลือกไงเดี๋ยวคนมาว่ากูเฮ้ยอยากให้พี่หยีเลือกพอผิดโทษพี่หยีกูไม่โทษอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เขาไม่เคยโทษครับเขาไม่เคยโทษ
เออ เอาตรง
Underdog บ่อยไปแล้วแบบ
กูเชื่อมึง
คลาสสิกมั้งล่ะ
กูเชื่อมึง
คุณต้องเชื่อผมและเพลงเพลงไม่เศร้าครับต้องแก้ด้วยเพลงไม่เศร้ามึงเลือกเพลงนี้ไว้เหรอแปะ
เพลงไม่เศร้า ใช่เพลงนี้ไม่เศร้าเลย
โอเคงั้นเดี๋ยวกูเปิดเลย
ไปครับผม
มาวะเฮียต้องมานะอาจารย์
รอดูการสร้างเคสที่ลิชชี่ที่สุดในโลกอันนี้เวลานับลอกที่ผมชอบเล่นผมจะชอบทำอะไรอย่างนี้แต่อย่าทำตามนะครับแต่ถ้าอยากลองก็ลองได้ดูนี่ไงเฮียออกมาอย่างนี้ไอ้สัตว์รอดูลิช
กลัวอะไรมัน กลัวอะไรมันโอ้โหถุงมือไปออกเฮียอะไรมันวะแล้วเรามีอะไรบ้างอ่ะเฮ้ยนี่งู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 กันไหน
เรามีกันใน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 
มิดโอ้โหกันไหนกันไหน
กันในมาโอเคแดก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 อยู่แดกอยู่รอรอ
แดงอ่ะ
คอกคอกโคโรบาริโอพี่
เอาดิเฮียคอโคไดไอสัตว์
คอกโคไดพี่ระวังของแรงโอ้โหมันรอเฮียเอ้ยมันรอพี่มาละมาละทงทุงซาฮูล่า
มิเตอร์มิเตอร์มิเตอร์ซีโร่ไอสัตว์ เฮ้ย ซาล่า
เราต้องเราต้องเราต้อง
มึงไม่มีทางชนะกูมึงไม่มีทางชนะกูมึงไม่มีทางชนะกู
เฮีย แก้เคล็ดไง
แก้เคล็ดโดยการเปิดเพลงที่แม่งเศร้ากว่าเดิม
ไอ้ ไอ้
รักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุดท้ายเมื่อรักไปหัวใจต้องแตกทุกครั้งทำไมไม่เป็นฉัน
ต้องเป็นคนผิดหวัง
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง อ๋อแย่ ให้หัวใจ ครั้งโอ้โหแล้วได้โคตรเยอะเลยแปะ
ห้าร้อยนะ
ตีไปสี่ร้อยห้าสิบดอลน่ะ
ประมาณนั้นเลย
ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกคอมเมนต์ที่คุณคอมเมนต์ให้กับพวกเรานะฮะ
จากใจจริงเลย
จากใจจริงๆคอมเมนต์นี่ คอมเมนต์แล้วก็ได้ช่วยกันคอมเมนต์
จริง
เป็นกำลังใจพี่แป๊ะเขาหน่อยแล้วก็กดไลค์นะทุกช่องทางที่ผมบอกไปข้างต้นนะ
แต่ช่วงนี้บอกตรงว่ามันสถานการณ์ของตลาดมันแย่จริง
สถานการณ์ไม่ค่อยดีเงินพี่เงินไม่ค่อยแบงแล้วกินแกงเกลือไปกินข้าวแดงแล้วกินแกงรถไปกินแกงแบง
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เยี่ย
อ่า ดาร์กเฟชมาไงวะนะ
มา
เรียกว่าแดกครับผม
คลิปหน้ามึงเจอกู
เจอกัน
ผมมีทุนต่อละ
ผมคิดถึงคนคนหนึ่งว่ะตอนเนี้ย
ผมก็คิดอยู่
คิดถึงใครพี่อ่ะ
น้องพายไง
ผมคิดถึงอะไรวะ ไอแมวน้ำกูแค้นแม่ง
เจอกันทุกคน
<laughs> ยังแค้นไอ้เหี้ยแมวน้ำอยู่
ถ้ามีท่อนนี้อยู่ในคลิปอ่ะผมจะถ่ายลงตอรี่ไว้
อันเนี้ยเหรอ
ที่มึงถามว่ามึงคิดถึงไง
โอ้โหจริงได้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 เอาไปลงเอาไปลงเอาไปลง
เออ ถามอีกทีว่าผมคิดถึงใคร
แล้วคุณคิดถึงใครตอนนี้ครับ
ผมก็คิดถึงน้องพายคนเดียว
โอ้โห แล้วเปิดเพลงเศร้ามันก็เปิดเพลงเออเลิฟๆหน่อยสิ
อ๋อคลิปหน้าเจอกันเดี๋ยวมีเพลงเลิฟ
ให้กับน้องพายใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
รู้ป่ะพายไหน
พายไหนครับผม
พายมึงต้อ
เอาเฮียด่าพ่อกู
พ่องไม่ไม่ได้ด่าพ่องตายจริง
อ๋อโอเคขอบคุณครับผม
ใช่แต่ถ้ามึงมึงพูดพายมึงต้อใส่กูอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าด่า
อ่ะถึงเวลาละพ่อพ่อพี่อ่าโอเค
พ่อพ่อยังไม่ตาย ถูกต้องขอบคุณ
พ่อยังอยู่
มันไม่มีทางชนะเราเฮียการปิดมา
แล้วเจอกันพายเมืองต้อ
ไอ้เฮียรอดเฉย เจอกันนะจ๊ะ เอ็ดเซน เจอกันจุ๊บจุ๊บ
เฮีย มันพลิกล็อกจริงนะ เหมือนแบบว่าถ้าแม่งถ้าแม่งไม่ดูจนจบนี่มันไม่ได้ต้องดูจนจบเท่านั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ย